ดีครับอีกแล้วครับ มาเบิ่งเขาครับมื้อนี้วันที่1กันยานะครับ 2567 เวลากับประมาณ บ่ายสามครึ่งครับ เขาก็ ปลายใบเหลืองๆจังทรงสิเป็นโรคเนาะ นะครับว่าขาดปุ๋ยก็บ่น่าจะแม่นหึงใด นะครับแต่ว่าหังทรงสีใบบ่คือเก่า มาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำนะครับ หญ้าไข่เขียดกระลาย นะครับแต่ว่าสิตายแล้วล่ะครับ เบิ่งเปียงครับหญ้าไข่เขียด หญ้าโมนี่ก็บ่ค่อยเห็นปานใดช่วงหลังมากับกลับมาแพร่อีกนะครับ ทงนา ช่วงบ่ายสามครึ่งๆนะครับ แดดสมัยนี้บ่คือแดดสมัยก่อนที่พี่น้อง ฮ้อนเป็นตาหน่ายครับ สิเป็นเพราะว่าโลกฮ้อนก็เก่าหรือว่าเป็นน้ำข้น สมัยใหม่ มันบ่คือเก่า บ่ค่อยทนแดดทนฝน จังใดนะครับ ก็เคยผ่านมาหลายยุคหลายสมัยอยู่กับบ่ค่อยฮ้อนปานนี้ นะครับ มาเบิ่งเขา ถ้าเป็นสมัยก่อนก็สิแดดจังหนึ่ง สมัยซุมื้อนี้ก็จะเป็นแดดอีกแบบหนึ่งเนาะครับเนาะ หรือว่าเขาสมัยใหม่แล้วบ่ค่อยอดบ่ค่อยทน นี่ครับมาเบิ่งแปลงเขา ถ่ายรูปไปเบิ่งพร้อมนะครับ อันนี้ห้องพื้นเธอเดียว นะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ พุ่นละจะใส่อีกเที่ยวหนึ่ง เที่ยวสุดท้าย ลากลาพุ่นแล้วครับแล้วก็ ให้มันออกห่วงเลยนะครับ เฮ็ดสุปีแต่ว่าปีนี้พิเศษแน่ นะครับห้องพื้นด้วยปุ๋ยอินทรีย์ ปีที่เราก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเราก็ ท้ายๆกับผสมเคมีแน่นะครับสอบหนึ่ง นะครับอันนี้ก็ปีนี้เอามา6สอบ ห้องพื้น3สอบ บาทลากลาก็จะใส่อีก3สอบกับเคมีอีกสอบหนึ่ง เอามากับห่วงครับ เบิ้งเขากานาหูนาตาดีอยู่ดอกครับ แต่ว่ากับบ่ทันได้งาม รอฟ้ารอฝน คันนาตะเกาตอนนี้คือเห็นสมัยเก่าเนาะครับ น้ำมันบ่เป็นแบบนี้น้ำมันหลาย ใส่เบ็ดใส่ก้างเป็นน้าดำ ในซึมนี้ก็จะเป็นน้าว่านน้าผาย มองใส่เบ็ดก็บ่ค่อยมีนะครับคันแท้มันก็หกก็เก่า งัวควายก็หน่อยลง นะครับ ตะเกาในไหนานี่ ได้ยินเสียงป่าละ จอกแจ๊กจอกแจ๊กจอกแจ๊กแล้วเดี๋ยวนี้ บ่ค่อยได้ยินนะครับ บ้านเฮาก็เริ่มมีการใส่ยาฆ่าหญ้าแล้วนะครับ มันก็เปลี่ยนไปก็เก่านะครับ หาอยู่หากินซุมื้อนี้ก็ ไปนาผู้อื่นบ่ได้เดิครับ ต้องนาเจ้าของ นาพี่น้องเจ้าของก็ต้องได้ขอก่อนนะครับ ลวงให้ลวงนากันบ่ได้ซุมื้อนี้มันบ่คือเก่าแล้วนะครับ ข้าวสมัยก่อนเป็นข้าวดำ มันก็จะปูปลาหน้าน้ำก็จะหลาย แพซึ่งมันนี่เป็นข้าวผายเป็นว่ามัน หกนะมันหันใจบ่ออก เบิ่งเปียงครับพี่น้อง มิดอิงติ้งนะครับบ่คือเก่า นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ เห็นคนบักหลายตอนนี้มิดนะครับ มิดธงมิดทานะครับบ่คือเก่าแล้วนะครับผมว่าหลายเทื่อแล้วนะครับพี่น้อง เบิ่งเปียงครับ ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมาย นะครับเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควายแต่ว่า กลิ่นโคลนสาบควายครับบ่ค่อยมีแล้วครับควายก็บ่ค่อยเห็นแล้วนะครับสมมุตินี้ นะครับย่างไปใส่ก็มีแต่ความ ว่างเปล่ามีแต่ความเวิ้งว่างนะครับพี่น้อง